มาแล้ว ผีขอส่วนบุญคืนนี้นะครับ เดอะช็อค ร่วมกับ thaitoon นำเสนอการ์ตูนผีก่อนนอน ลายเส้นไทยๆ หลากหลายรูปแบบนะฮะ นี่หน้าปกเห็นไหม หน้าปก หน้าปกมีผู้หญิงสวย มี ผู้ชายเหงื่อตก แล้วก็มี รูปคู่ น่าจะเป็นผู้สูงอายุตาแดงด้วย คิดดีไม่ได้ ต้องเป็นวิญญาณแน่ๆเลย ผีขอส่วนบุญ มาไปอ่านพร้อมกันครับ สากลการพิมพ์ ผีขอส่วนบุญภาพโดย อาจารย์มรกต นะครับ อาจารย์มรกต <coughs> แล้วพบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ ครับ เฮ้ยเจ้า เจ้า พี่ขออีกครั้งนะ เอาแบบให้เหมือนตอนขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะ ได้ครับพี่พศ มา สาม สอง หนึ่ง action หลังจากเสร็จสิ้นการถ่ายทำ ทั้งสี่คนก็ได้เข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง โดยพักห้องละ สองคน พอเปิดห้องพักเข้ามา เฉาก็ล้มตัวลงนอนทันทีด้วยความเหนื่อยอ่อน อ้าว เฉา ไม่อาบน้ำกันเหรอวะ ไม่นะพี่ วันนี้ผมมันโคตรเหนื่อยเลย อ่ะตามใจเอง งั้นพี่อาบน้ำก่อนแล้วกัน คลิก ขณะที่เชาเคลิ้มกำลังจะหลับ เสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้น กริ๊ง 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 ทำให้เขาต้องงัวเงียขึ้นมารับโทรศัพท์ ฮัลโหล เหรอ แต่กลับเงียบไม่มีเสียงตอบรับ อ๋อ สงสัยน่าจะโทรผิด แต่พอเขาวางโทรศัพท์ลง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก กริ๊ง ฮัลโหล อย่าเป็นเป่าถากเลย รบกวน เวลานอนจริงๆว่า คลึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโทรมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดีแน่เดี๋ยวโดน แต่คราวนี้ กลับเป็นเสียง เคาะประตูแทน พี่โพสครับพี่โพสครับ ช่วยเปิดประตูที เฮ้ยพี่ไม่ว่าง กำลังสระผมอยู่ โอ้ย จะได้นอนไหมวะเนี่ยกู เชาจึงต้องแข็งใจลุกขึ้นไปเปิดประตู เอา เอาอาหารมาส่งค่ะ พี่พศ พี่สั่งอาหารหรือเปล่าครับ เปล่า ไม่ได้สั่งนี่ครับ เอ้า เหรอคะ นี่อะไรค่ะ เออน้องน้องน้องช่วยเอาโทรศัพท์ในห้องไปด้วยได้ไหมฮะ สงสัยสายจะเสีย <laughs> ได้ค่ะ เธอรีบก้าวเข้าไปนำเครื่องโทรศัพท์แล้วจ้ำอ้าวออกไปโดยเร็ว เชากลับมานอนต่อด้วยความง่วงแล้วก็หลับไป ขณะที่พจน์กำลังสระผมอยู่นั้น อยู่ๆน้ำก็หยุดไหลซะงั้น เอ้าอ้าวเฮ้ย เจ้า เจ้าเจ้า พจน์ ค่อยๆคลำไปเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเขาก็แทบช็อกกับผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเฮ้ย เขารีบวิ่งออกไปจากห้องด้วยความกลัวสุดขีด นาฬิกาบอกเวลาตีสามแล้ว เชาก็เริ่มงัวเงียขึ้น พี่พศ ยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ทันใดนั้น ประตูห้องน้ำก็ค่อยๆเปิดออก แต่ผู้ที่ยืนอยู่ในห้องน้ำ หาใช่พี่พศไม่ มันคือผีหญิงแก่ตนหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัว มันยื่นมือที่เหี่ยวย่น มาลูบหน้าลูบตาเชา แล้วเลื่อนมาปิดที่จมูก เชาเริ่มอึดอัดเหมือนถูกผีอำ เขาลุกขึ้นมานั่งหอบด้วยความเหนื่อย นี่เราฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ย ฝัน ฝันเหรอ ยายว่าไม่ใช่มั้งไอ้หลานชาย เฮ้ยเฮ้ยพระเป็นผี แล้วทุกอย่าง ก็กลับเป็นปกติอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องจริง มันคือความฝันเท่านั้น มันคือความฝัน เจ้าไม่ได้ฝันไปหรอกหลานชาย ยายอยู่นี่แล้วไง เอ้ยเอ้ย ทันใดนั้น ก็ปรากฏร่างของผีชายชราขึ้นอีกตน อย่ากลัวเราสองคนเลยหลานชาย เราสองคนผัวเมียเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ แต่ลูกหลานไม่ทำบุญให้ตากับยายจึงไม่ได้ไปเกิด เราสองคน จึงต้องมาขอส่วนบุญจากหลานชายให้ช่วยอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญให้ด้วย ได้ครับ ผมผมผมจะถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะครับตายาย ขอบใจมากหลานชาย ตากับยายจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าเลย ลาก่อน เฮ้ย นอนต่อก็บาดแล้วสยองเกินไปไปข้างนอกดีกว่า น้องๆขอถามอะไรหน่อย มีอะไรครับพี่ ที่นี่มีพระมาบิณฑบาตบ้างเปล่า พี่จะถวายสังฆทานมีค่ะ พี่พี่จะใส่บาตรเหรอคะ พี่พี่จะถวายสังฆทาน เออพี่จะอุทิศ บุญให้กับผีคุณตาคุณยายเหรอคะ ใช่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  ทำไมน้องรู้อ่ะ ก็เพื่อนพี่ก็ก็จะทำเหมือนกันนั่งอยู่นั่นไง อ้าว พี่พศพี่อู๊ดไอ้บอก โดนเหมือนกันเหรอ เออเด้ เนี่ยใกล้สว่างแล้วมานั่งรอพระที่นี่กันเถอะเฮ้ย ดีครับ ผมผมก็ไม่กล้ากลับห้องพักคนเดียวเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะเออที่รีสอร์ทแห่งนี้มีสังฆทานขายเสร็จสรรพไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อที่อื่น นั่นสิพี่พศ สงสัยแขกที่นี่คงโดนเหมือนกันหมดอะ เอ้าเฮ้ยเร็วพระมาแล้ว มาถวายสังฆทานพร้อมกันเถอะ จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง พลัง สาธุ หลังจากเคลียร์ค่าห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดก็เดินทางกลับกรุงเทพทันที สามชั่วโมงผ่านไป ถึงกรุงเทพสักที พี่ครับ พี่ พี่ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยนะครับเหลือแค่สี่ใบเอง หวยชุดซะด้วย เอาเฮ้ยพวกเรา ช่วยพี่คนพิการเขาซื้อหน่อยอ่ะเอาไปคนละใบ แล้วเดี๋ยววันหวยออกทุกคนก็จะได้เฮ ไหนเลขอะไรพี่ เก้าสี่เว้ย เก้าสี่ แล้วพอถึงวันหวยออก ทุกคนก็ได้เฮสมใจเมื่อผลประกาศรางวัลที่หนึ่ง ตรงกับ เลขที่ออก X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  เก้า สี่ เย้ จบบริบูรณ์